โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Call of Duty Warzone หมวด DMZ ครับผม และผม วันนี้ วันนี้ วันนี้ผมจะไปทำภารกิจจรวดอะนะ มันเป็นภารกิจสุดท้ายเลยอะ เนี่ย ภารกิจสุดท้ายเลยที่ผมทิ้งไว้นานแล้ว เพราะผมไม่อยากไป ไม่อยากไป Building ยี่สิบเอ็ด นะ Investigation Lab Investigation ใช่ป่ะ ให้ไป Building ยี่สิบเอ็ดอะแล้วก็ให้ไปหาห้องกำเนิดพลังงานไฟฟ้าอะไรสักอย่าง อืม Generator อะให้ไปหาห้อง Generator เอฟ หนึ่ง เอฟ วัน มันคืออะไรครับ ไปเดินหาเหรอ ไม่โดนยิงตายซะก่อนเหรอ นี่ Building ยี่สิบเอ็ด ผมมีการ์ดอยู่สามใบ ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้การ์ดลงไปหรือเปล่านะ แต่ผมมีอยู่สามใบ เดี๋ยวลองไปดู ว่าจะชวนเพื่อนอยู่ ถ้าเพื่อนไม่มานะ ลองดู เฮ้ย มีนับเวลาด้วยอะ แล้วผมจะต้องไปทางไหนอะ แผนที่ก็ไม่มีอะ เอาแล้ว
Defense Research Center.
ตาย เถอะ
Ultra One, secure valuables and get to it. Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
ให้ไปไหนวะ ลิฟต์
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
ไม่เห็นมีที่ไปเลย
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
ไม่มีป้ายบอกทางอะไรเลย ดีหนึ่ง ดีหนึ่ง เฮ้ย ประตูโดนเปิดว่ะ
Watch for threats.
ผมเดินมั่วเนี่ย มีคนห้องนี้
Bypassing security lock, E T A sixty seconds. Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
ทางออก เดินมั่วเนี่ย นี่มันห้องไฟฟ้าป่ะ
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
Throwing flash grenade!
ให้หาห้องไฟฟ้าเหรอ
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
สู้กับใครวะเนี่ย
Incoming! Here we go!
สู้กับใครวะเนี่ย
One, one, eight, effective fire.
สู้กับใครวะเนี่ย มีคนตาย
Throwing flash grenade!
เฮ้ยซุป
Ultra One, security locks are open.
แล้วมีคนเข้าห้องไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Dropping ammo here. Flash out!
ตามไปเหรอ นี่ห้องล็อก ตาย
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
มีคนตายที่ นี่ ปืนปืน
Got custom weapon here.
อ้าวทิ้งปืนตัวเอง สองคนเหรอเนี่ย เราฆ่าได้กันเหรอ เฮ้ย ตายกันได้ยังไงอะ ห้อง เอ หนึ่ง
Moving here.
ห้อง เอหนึ่ง
It's been looted. Someone beat us to it.
นี่บันได
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
ผมเคยมี ภารกิจให้ลง ให้ลงไอ้นี่นะ ให้หาถังขยะ นี่หาห้องไม่เจอเว้ย ห้องกำเนิดไฟฟ้า
One, be advised, a squad of operators is near your location.
ห้องกำเนิดไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้า
Close to a survival streak. Redeployment is standing by.
อ่ะ ตาย แต่ภารกิจแรกผ่าน แต่หาห้องกำเนิดไฟฟ้าไม่เจอ เอาใหม่ หาห้องกำเนิดพลังงานไฟฟ้า ไม่รู้เลยฮะ
Defense Research Center. Ultra One, secure valuables and get to extraction.
ผมไม่รู้ ทางเลยนะ
Dropping ammo here!
You're clear to engage all threats.
ผมไม่รู้ทางเลยนะ ทำไมเขาตั้งทำไม
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
และห้องกำเนิดพลังงานไฟ เฮ้ย นี่ไงถังขยะอยู่ บี หนึ่ง เว้ย ผมมีภารกิจให้เอาของมาทิ้งอยู่ บี หนึ่ง ไม่มีทางให้ไป เฮ้ย มันมีเสียงนะ มีเสียงห้องเนี้ย ยังมีทางให้เข้าเหรอ
Bypassing security lock, C T A sixty seconds.
เฮ้ย ห้องนี้เปล่าวะ มีให้แฮ็ก นี่ป่ะ
Ultra One, activity has increased in the area.
ไม่ใช่
Keep your eyes open.
ไฟฟ้าเหรอ ห้องไฟฟ้า ห้องไฟฟ้า ทางออก จะออกทางนี้เหรอ ทำไม ทำไมวิ่งไปวิ่งมาวะ เขาไม่กล้าออกกันเหรอ ปืนไม่มีเหรอ
Ultra One, security locks are open.
ไม่มีปืนกันเหรอ นี่ไง ห้องนี้ครับ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ห้องนี้ป่ะ โอ้ย มันมีบอทนี่ หว่า
Squad mate is down. Ultra One, a squad mate is down.
บอทหรือคนวะ
You are taking effective fire.
แต่คุยยังไม่ผ่านนะ ตาย มา เรามาหาห้องไฟฟ้าโดยที่ไม่มีปืนครับ <laughs> ห้องเจเนเรเตอร์
Defense Research Center. Ultra One, secure valuables and get to extraction. You're clear to engage all threats.
ไม่มีปืนนะครับผม มีแต่ระเบิดนะครับผม บี หนึ่ง
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
บี หนึ่ง นี่แน่ ห้องกำเนิดไฟฟ้าห้องนี้หรือเปล่า นี่เดินมั่วมา แต่เข้าไม่ได้วะ อ๋อ เข้าอีกทางป่ะ เข้าอีกทางป่ะ เข้าทางนี้ป่ะ ก็เข้าไม่ได้ ไม่ใช่เหรอ ก็มันเป็นรูป อ๋อ นี่เป็นรูปรังสี ต้องรูปไฟฟ้าหรือเปล่า
Bypassing security lock, C T A sixty seconds.
คนเหรอเนี่ย
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
ต่อหมดต่อหมด เกาะหมด เพื่อนไปไหนหมดวะ เอา เอาเพื่อนตายเหรอ อ้าว ตานี้มีสองคน
Defense Research Center. Ultra One, secure valuables and get to extraction. You're clear to engage all threats.
ตานี้มีสองคน ไปทางไหน บีสอง
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
ขอปืนหน่อย ขอปืนหน่อย แล้วไปที่ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เคยมาเลยแถวเนี้ย มีปืนไหม
Bypassing security locks, E T A sixty seconds.
มีคนเข้าห้องไฟฟ้า ลิฟต์ใช้ไม่ได้อะ ห้อง generator
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
อยู่ที่ไหนวะ มีงงมีเงินด้วย ฮาร์ดดงฮาร์ดดิสก์ เฮ้ย เสื้อ ห้อง generator งงไหม นี่เดินยังงงหมดแล้ว ต้องชั้นล่างหรือเปล่าวะ ผมว่าต้องชั้นล่างว่ะ โอ้มีถังขยะว่ะ
Ultra One, security locks are open.
ใครชี้อะไร เราจะหาห้องไฟฟ้าเพื่อน จะหาห้องไฟฟ้าเพื่อน ติ๊กอะไรวะ เดินแบบไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เหมือนจะมีให้มาเก็บอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด แสดงว่าแมปนี้มันใหญ่มากนะเนี่ย ไปไหนล่ะคนนั้น คนนั้นไปไหนแล้วล่ะ เป็นตาแรกที่ผมได้เดินนานขนาดนี้ วีต้องตายไปแล้วเนี่ย เข้าไม่ได้ วีผมต้องตายไปแล้วนะเนี่ย มาจากไหนไว้คนเนี้ย
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
โอ๊ย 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 อ้าว ตาย อ้าหมดปืนหมดแล้ว ไม่มีปืนเข้ามาแล้ว
Defense Research Center.
ผม
Ultra One, secure valuables and get to extraction. You're clear to engage all threats.
หาห้องไม่เจอจริงๆ นี่อะไร เอกสาร
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
ห้อง generator เก็บปืนมา ห้อง generator อยู่ที่ไหน มีใครรู้บ้าง B บี หนึ่งนะ บี หนึ่งมะ บี หนึ่งมะ
Ultra One, a squad mate is down.
เอ้ยเฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย
Effective fire.
อ่ะ สองคนอีกแล้ว
Defense Research Center. Ultra One, secure valuables and get to extraction.
ปืนหมด ปืนหมด
You're clear to engage all threats.
ปืนผมหมด มีปืนให้เก็บไหม
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
ตีหนึ่ง โดนล็อก ซีหนึ่ง ให้มา ซี หนึ่งเหรอ ซี หนึ่งไม่มีถังขยะ เปิดไม่ได้ ห้องไฟฟ้ามันอยู่ที่ไหนวะ หาปืนให้หน่อยเพื่อน เฮ้ยผมจำได้ห้องไฟฟ้าอยู่แถว แถวนี้หรือเปล่าวะ
Bypassing security lock, C T A sixty seconds.
บี หนึ่ง ป่ะ อยู่แถว บี หนึ่ง ป่ะ
Blue here.
นี่ป่ะวะ ไม่ใช่ นี่ล็อก ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องไป ที่ไหนวะ
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
เติมกระสุน เติมเกาะ เอาเกาะมาเติม ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ ห้องไฟฟ้าก็ต้องเป็นรูปไฟฟ้าดิ
Got a custom weapon here.
ห้องไฟฟ้าต้องเป็นรูปไฟฟ้าดิ โดนฆ่ากัน ไปแล้วเนี่ย
Got a custom weapon here.
ห้องไฟฟ้า
Ultra One, security locks are open.
หรือมีคนเปิดไปแล้ววะ มันอยู่ที่ไหนไม่รู้อะ บี หนึ่ง
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
ตาย
Moving here.
เอาเอาเอาบอทมันไม่ใช่คน มันคือบอท
Cheers.
แล้วปอบเปิดได้ไงเนี่ย มันไม่ใช่ห้องไฟฟ้า จะตาย จะตาย ตาย ห้องนี้เหรอเพื่อน เพื่อนเปิดได้ไงอ่ะ มันใช่ห้องไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ใช่ห้องไฟฟ้า มันแค่ห้องเก็บของ มันไม่ใช่ภารกิจเราเลยนาย ไม่มีนี่ว่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีเกาะ เปิดได้ไงวะ มันไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ยิงแล้วเป็นไฟวะ มืดตื้อๆเลย เนี่ยได้ยินเสียงฮึงฮึงอยู่เนี่ย ไม่ใช่ โอ้เจ็บเจ็บจะตายแล้วเอื้อ จะตายแล้ว
Ultra One, a squad mate is down.
เอา
You are taking effective fire.
เรียบร้อยสองคน อ้าวผ่านเฉย ห้องนี้แสดงว่าห้องนี้อะดิอ่ะตอนแรกผมเข้ามาเข้ามาไม่ได้ อ้าวผ่านแบบงงๆครับ เออ ลองดูคลิปเอาแล้วกันผมก็งง <laughs> เอาละครับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยกันนะครับทุกคนครับสวัสดีครับงงไหม ผมผ่านแบบงงๆเนี่ย มันบอกให้หาห้อง generator แต่ว่าห้องเมื่อกี้คือห้อง generator เหรอเมื่อกี้ผมก็มาเดินกด กดเปิดประตูแล้วมันเปิดไม่ได้นะ อืมอะไรวะ หรือว่าแค่ฆ่าบอสที่นี่วะ เอฟ วัน ห้องก็ไม่ได้เขียนว่า เอฟ วัน นั่นหน่อย งงไหมงงว่ะเฮ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ